สำนักงานเกษตรอำเภอลอง ภูมิใจเสนอ เกษตรลองพาทัวร์ EP 3 การดูแลส้มโอตามแบบไม้ผลอัตลักษณ์
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้รายการเกษตรลองพาทัวร์มาพบกับดิฉันปณิตานันทชัยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอลองจังหวัดแพร่ วันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับสวนส้มโอ สวนส้มโอแห่งนี้นะคะ เป็นแปลงเรียนรู้การผลิตส้มโอคุณภาพของจังหวัดแพร่สวนส้มโอว่าสวนส้มโอกรกฎอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลองจังหวัดแพร่ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปพบกับเจ้าของแปลงด้านในเลยค่ะ
สวัสดีครับผมช่วงชัยคำจันทาชื่อเล่นชื่อกดนะครับเป็นเจ้าของแปลงเรียนรู้แล้วก็เป็นเจ้าของแปลง ส้มโอบ้านสวนกรกฎเนื้อที่นะฮะมีทั้งหมด7ไร่แต่เราจะแบ่งเป็นโซนๆนะครับ โซนส้มโอเนี่ยน่าจะประมาณ2ไร่แล้วก็จำนวนต้นเนี่ย100 กว่าต้นนะครับ ความเป็นมาเนี่ยคุณพ่อนะเขาปลูกมาแล้วประมาณสัก 18-19 ปีนะเป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้งทั้งหมดเลยครับ
นอกจากพี่ช่วงชัยจะเป็นสมาชิกแปลงใหญ่ก็เป็นสมาชิกของกลุ่ม ไม้ผลอัตลักษณ์ด้วยนะคะ
ไม้ผลอัตลักษณ์ที่แสดงถึงสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI คือเครื่องหมายที่ใช้กับสินค้าที่มาจากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจง เปรียบเสมือนตราสัญลักษณ์ของท้องถิ่นที่บ่งบอกคุณภาพและแหล่งที่มาของสินค้านั้นๆ
จะมีเป็นลำห้วยสาขานะซึ่งจะเป็น ดินน้ำไหลทรายมูล
ค่ะ
ลำห้วยสาขาเนี่ยจะลงไปแม่น้ำแม่ลานแล้วก็จะลงไปสู่แม่น้ำยมของเราก็จะเป็นทำเป็น แอ่งเหมือนใบบัวหรือเป็นแอ่งกระทะเล็กๆเพื่อที่เราจะ เอาไว้ให้น้ำหรือให้ปุ๋ยแล้วก็ให้ สารและให้อะไรต่างๆที่เวลาเราให้แล้วเนี่ยต้นส้มโอเขาจะได้รับแบบเต็มๆ
ค่ะจากการบริหารจัดการด้านน้ำแล้วสวนของพี่ช่วงชัยนะคะมีการบริหารจัดการด้านอื่นๆอย่างไรบ้างคะ
นะครับ ก็จะเป็นเรื่องดินนะครับ ซึ่งเราได้คำแนะนำมาจาก เกษตรอำเภอนะครับว่า ให้นำดินไปตรวจวิเคราะห์ดิน นะของส้มโอ
ค่ะ
น่าจะอยู่ในประมาณ 5.5 ถึง 6 นะครับ แมลงวันทองนะครับ
ค่ะ
แมลงวันทองเนี่ยเราก็จัดการใช้กับดัก อีกโรคหนึ่งนะครับเป็นโรคแคนเกอร์ซึ่งส่วนเรานี่ก็จะใช้การตรวจสอบก่อนแล้วก็จะพ่นสารเพื่อป้องกันตามกรมวิชาการเกษตรที่แนะนำมาครับ
ส้มโอแปลงนี้นะคะ เกษตรตู่ชิมมาแล้วนะคะ มีรสชาติที่อร่อยมากนะคะ ไม่ทราบว่าส้มโอของเรานะคะ มีเอกลักษณ์ยังไงบ้างคะ
ของเราจะมีเอกลักษณ์เป็นเฉพาะนะฮะ รสชาติสามไม่นะครับ ไม่เฟื่อนไม่ขมไม่กล้านะครับ ผลผลิตของแปลงใหญ่รวมถึงแปลงของผมด้วยเนี่ยจะออกมากสุดก็คือ สิงหากันยาตุลามาก
ค่ะนอกจากจะมีรสชาติที่อร่อยแล้วนะคะส้มโอของแปลงพี่ช่วงชัยเองนะคะ ยังได้รับมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัยหรือ GAP นะคะถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจรับส้มโออร่อยๆไปรับประทาน หรืออยากได้รับคำปรึกษาแนะนำจากพี่ช่วงชัย สามารถติดต่อได้ทางช่องทางใดบ้างคะ
ก็ติดต่อได้ทางเพจขาวน้ำผึ้งมังลอง หรือแปลงใหญ่ส้มโอขาวน้ำผึ้งมังลอง แล้วก็เพจบ้านสวนกรกฎนะครับ จะติดต่อโดยตรงกับเบอร์ผมก็ได้ครับ 084 660 7189 ครับ
สำหรับรายการเกษตรลองพาทัวร์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เยี่ยม
เยี่ยม